สวัสดีนะคะนักเรียนชั้นม.2 ทุกคนนะคะในวันนี้นะคะในรายวิชาทัศนศิลป์นะคะครูก็จะมาเริ่มเรื่องบทเรียนใหม่เลยนะคะก็คือในเรื่องของงานโฆษณานะคะการโฆษณาคืออะไรนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ไปดูรูปอันแรกเลยค่ะ รูปนี้นะคะ เป็นรูปของเครื่องดื่มใช่ไหมคะก็เป็นงานโฆษณาแบบหนึ่งนะคะ เป็นเครื่องดื่ม ที่มีลักษณะก็คือ มีแก้วนะคะมีเครื่องดื่มมีการตกแต่งที่สวยงามนะคะมียี่ห้อนะคะมีเบอร์โทรติดต่ออันนี้เราเรียกว่าเป็นงานโฆษณาที่เป็นโปสเตอร์นะคะซึ่งมีทั้งรูปภาพมีทั้งตัวอักษรนะคะ แล้วก็มีรูปภาพทำให้มันดูน่ากินแบบนี้นะคะไปดูต่อไปค่ะ นะคะอีกภาพหนึ่งก็คือเป็นการรณรงค์นะคะวันงดสูบบุหรี่โลกนะคะก็คือมีการเอารูปภาพนะคะซึ่งเป็นผลเสียของการสูบบุหรี่นะคะแล้วก็มีข้อความด้วยนะคะว่าอย่าปล่อยให้บุหรี่เผาปอดก็คือเป็นการรณรงค์ในเรื่องของ งดสูบบุหรี่นะคะในวันงดสูบบุหรี่โลกนะคะนี่คือเป็นลักษณะของงานโปสเตอร์อีกประเภทหนึ่งเหมือนกันค่ะทีนี้ก่อนที่เราจะเรียนเรื่องงานโฆษณานะคะไปดูก่อนนะคะว่าการออกแบบโฆษณาเนี่ยนะคะคืออะไรและทำยังไงได้บ้างนะคะ ในการออกแบบโฆษณานะคะก็คืองานโฆษณาเนี่ยก็เป็นงานออกแบบที่เรียกว่าพาณิชยศิลป์นะคะพาณิชยศิลป์ก็คือเป็นเรื่องของการค้าขายนะคะเป็นการค้าขาย หมายถึงการออกแบบเกี่ยวกับธุรกิจการค้าการโฆษณาประชาสัมพันธ์ต่างๆเพื่อให้ผู้บริโภคนะคะ เป็นงานศิลปะนะคะก็คือเป็นงานศิลปะชนิดหนึ่งเพราะว่ามันต้องมีการออกแบบมีการออกแบบตัวอักษรมีการออกแบบรูปภาพนะคะไปดูรูปแบบของงานโฆษณากันเลยค่ะ การโฆษณานะคะเรารับรู้จากสื่อด้านใดบ้างนะคะอย่างเช่นโทรทัศน์อันนี้ทุกคนที่บ้านมีอยู่แล้วนะคะงานโฆษณาโทรทัศน์เนี่ยก็จะดีตรงที่ว่าเป็นภาพเคลื่อนไหวมีเสียงดนตรีมีเสียงคนพูดเกี่ยวกับการโฆษณาต่างๆได้นะคะไม่ว่าจะเป็นอาหารงานโฆษณาเพลงต่างๆนะคะความบันเทิงอย่างนี้ก็คือผ่านโทรทัศน์ก็คือเป็นสิ่งที่เราดูได้ง่ายที่สุดนะคะอันที่สองก็คือวิทยุนะคะถ้านักเรียนชอบฟังเพลงนะคะตามสถานีวิทยุต่างๆเนี่ยก็จะมีงานโฆษณาก็คือใช้เสียงอย่างเดียวนะคะพูดไปว่าร้านค้านี้นะคะขายอะไรมีดีอะไรบ้างนะคะก็จะมีการโฆษณาทางนี้อินเทอร์เน็ตอันนี้ทุกคนรู้จักดีนะคะตอนนี้อินเทอร์เน็ตก็คือเข้ามามีความสำคัญต่อชีวิตประจำวันของเรานะคะ อินเทอร์เน็ตก็มีหลายแบบ นะคะถ้าเราเปิดเข้าไปดูก็ครบทุกอย่างเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นงานโฆษณาต่างๆนะคะในเรื่องของของกินไม่ว่าจะเป็นของกินภาพยนตร์นะคะหรืออื่นๆอีกมากมายเลยเพราะฉะนั้นอินเทอร์เน็ตจึงมีความสำคัญแต่ข้อเสียก็คือเราต้องมี ค่าบริการอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะคะ4แผ่นป้ายนะคะถ้าเราไปตามท้องถนนเนี่ยเราจะเจอโฆษณาที่เป็นแผ่นป้ายเยอะมาก โฆษณาร้านค้าต่างๆการลดราคาตามเราจะสังเกตตามเสาไฟ นะคะ ป้ายโฆษณาใหญ่ๆที่อยู่ตามถนนแบบนี้เราเรียกว่าเป็นแผ่นป้ายนะคะ อันนี้5หนังสือนะคะ หนังสือพวกนี้หรือนิตยสารต่างๆเราก็เรียกว่าเป็นการโฆษณาเพราะว่าในนั้นก็จะมี เรื่องราวต่างๆว่าหนังสือเกี่ยวกับการท่องเที่ยวหนังสือเกี่ยวกับ อาหารสุขภาพนะคะหนังสือเกี่ยวกับการตกแต่งบ้านดังนั้นก็จะมีการโฆษณาอะไรเยอะแยะเลยนะคะใบปลิวนะคะใบปลิวก็คือเป็นแผ่นโฆษณาเล็กๆนะคะซึ่งมีเพียงหน้าเดียวนะคะอันนี้ก็คือรูปแบบของงานโฆษณาในรูปแบบต่างๆซึ่งมักจะอยู่ในชีวิตประจำวันของเรานะคะ ทำไมถึงต้องมีงานโฆษณานะคะจุดมุ่งหมายก็คือเพื่อโฆษณาให้เข้าใจร่วมกันในสังคม สังคมเรานะคะอย่างเช่นการโฆษณาให้เดินทางม้าลายอย่างนี้ก็คือเข้าใจร่วมกันในสังคมปฏิบัติร่วมกันนะคะการโฆษณาเพื่อรณรงค์หรือต่อต้านอย่างเช่นเมื่อกี้นี้นะคะก็คือวันสูบบุหรี่โลกนะคะงดสูบบุหรี่ ต่อไปนะคะโฆษณาเพื่อชวนชวนเพื่อผลทางธุรกิจอันนี้ก็คือเป็นการซื้อขายทั่วไปนะคะคือเกี่ยวกับสินค้านั่นเองเพราะฉะนั้นการโฆษณาจึงมีความสำคัญต่อผู้บริโภคและผู้ให้การ บริโภคนะคะต่อไปนะคะ ประเภทของโปสเตอร์โฆษณานะคะมีอยู่3อย่างนะคะนักเรียนก็ลองนึกภาพดูนะคะโปสเตอร์ที่มีเฉพาะรูปภาพอันนี้คือมีรูปภาพอย่างเดียวเลยแต่ในรูปภาพนั้นก็จะมีความสำคัญก็คือมีตัวสินค้านั่นเองนะคะให้เราเห็นเลยว่าโปสเตอร์เนี่ยนะคะ คืออะไรนะคะต่อไปโปสเตอร์ที่มีเฉพาะตัวอักษรก็คือมีตัวอักษรอย่างเดียวเลยนะคะ3โปสเตอร์ที่มีทั้งรูปภาพและตัวอักษรไปดูตัวอย่างกันนะคะ อันนี้เป็นโปสเตอร์ที่มีเฉพาะรูปภาพนะอย่างเช่นอันแรกเนี่ยน่าจะเป็นโปสเตอร์ที่เกี่ยวกับ ดนตรีนะคะหรือภาพที่2ก็คือเป็นโปสเตอร์ที่เกี่ยวกับการรวมพลังนะคะต่อสู้อะไรอย่างนี้นะคะก็คือมีจุดมุ่งหมาย ถ้าเห็นภาพแล้วเราก็อาจจะเข้าใจได้ว่าเป็นโปสเตอร์เพื่อ สิ่งใดนะคะ ที่2เป็นโปสเตอร์ที่มีเฉพาะตัวอักษรนะคะตัวอักษรก็คือมีตัวอักษรอย่างเดียวเลยนะคะหรืออาจจะมีตัวเลขผสมลงไปแต่จะไม่มีรูปภาพใช่ไหมคะอย่างเช่นอันแรกเนี่ยนะคะก็เป็นโปสเตอร์ที่เกี่ยวกับเรื่องของงานดนตรีนะคะก็จะบอกเลยว่าเป็นงานดนตรีชื่องานอะไร Rock Party อย่างนี้นะคะ มีวันเดือนปีมีใครมาบ้างอะไรบ้างก็จะเขียนไปเลยนะคะนี่ก็คือเป็น ตัวอักษรอย่างเดียวนะคะ ตัวอย่างที่2 Big Sale อันนี้อาจจะเป็นการลดราคาสินค้าก็เขียนเลยว่า Big Sale ตัวใหญ่นะคะแล้วก็อาจจะไปติดตามห้างสรรพสินค้าหรือหน้าร้านค้าให้รู้ว่าตอนนี้ก็คือ มีสินค้าที่ลดราคาตัวใหญ่ให้เห็นชัดๆนะคะ ต่อไปนะคะก็คือโปสเตอร์ที่มีทั้งรูปภาพและตัวอักษรอันนี้ก็คือจะสมบูรณ์เพราะว่าอาจจะมีรูปภาพนะคะบอกนะคะว่ามีสินค้าอะไรงานอะไรมีชื่องานบอกเรียบร้อยมีวันเดือนปีนะคะนี่ก็คือจะครบเลยคนที่เห็นโปสเตอร์แล้วก็จะทราบเลยค่ะว่าชื่องานอะไรนะคะมีรายละเอียดคือมีอะไรบ้างภายในงานมีอะไรบ้างมีการจัดงานวันไหนสถานที่ที่ใดแล้วก็มีรูปภาพประกอบนะคะอย่างที่2นะคะก็คือเป็นโฆษณาสินค้านะคะก็คือมีรูปสินค้าด้วยนะคะแล้วก็มี คำนะคะโฆษณาลงไปนะคะอันนี้คือเป็นโปสเตอร์ที่ เราเห็นได้ง่ายที่สุดนะคะ ทีนี้ เราไปออกแบบกันนะคะวันนี้นะคะคุณครูก็มีกิจกรรมให้นักเรียนทำก็คือการออกแบบโปสเตอร์ที่มีเฉพาะรูปภาพนะคะ ในหัวข้อรณรงค์ให้สวมแมสนะคะก็คือในช่วงนี้เราก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นช่วงที่มีโรคระบาดนะคะเพราะฉะนั้นโควิด -19 สิ่งที่ง่ายที่สุดนะคะที่นักเรียนจะทำได้คือก่อนออกจากบ้านคือให้สวมแมสนั่นเองนะคะทีนี้การออกแบบโปสเตอร์เฉพาะรูปภาพนะคะรณรงค์ให้สวมแมส นักเรียนก็ คิดเลยค่ะว่าถ้าเราออกจากบ้านปุ๊บเราสวมแมสจะมีลักษณะแบบใดบ้างนะคะรูปแบบที่เราจะออกแบบนะคะไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ นะคะนี่คือตัวอย่างโปสเตอร์นะคะก็คือมีแค่รูปภาพก็คือถ้าเราเอาไปติดไว้ตรงไหนนะคะก็จะรู้เลยว่าตรงนี้นะคะก็คือให้สวมแมสทุกคนสวมแมสนะคะรณรงค์เป็นโปสเตอร์รณรงค์ให้เราสวมแมสนั่นเองค่ะออกจากบ้านก็อย่าลืมอะไรอย่างนี้ก็ติดไว้ตาม โรงเรียนนะคะ สถานที่สำคัญ ติดไว้ตามร้านค้าแบบนี้ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงที่มีโรคระบาดแบบนี้นะคะ เราลองมาวาดโปสเตอร์แบบนี้ดูนะคะ ก็คือ1ภาพนะคะ ก็คือเป็นภาพที่ คนกำลังสวมแมสแบบนี้นะคะ ก็นักเรียนวาดภาพแล้วระบายสีให้สวยงามนะคะแล้วก็ส่งครูนะคะ ใต้คลิปที่ครูจะเอาไปอัปโหลดลงไปในกลุ่มนะคะ ในวันนี้นะคะ การเรียนเรื่องของงานโฆษณานะคะ ก็ ไปทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ คืองานออกแบบโฆษณาเนี่ยก็เป็นสื่อชนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งมีความสำคัญกับชีวิตประจำวันของเรา ซึ่งเราจะเห็นได้ง่ายๆนะคะ สื่อที่เราเห็นอยู่นะคะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะ ก็มาจากโทรทัศน์นะคะ ซึ่งเห็นง่ายที่สุด วิทยุที่มีแต่เสียงนะคะ อินเทอร์เน็ตนะคะ ก็มีเรื่องราวต่างๆที่สามารถดูได้ครบนะคะ แผ่นป้ายก็คือเป็นแผ่นป้ายโฆษณาที่อยู่ตามถนนนะคะ หนังสือนิตยสารต่างๆ หรือใบปลิวนะคะ จุดมุ่งหมายของงานโฆษณานะคะ ก็คือเป็นการโฆษณาเพื่อ เข้าใจร่วมกันในสังคมนะคะ การรณรงค์หรือต่อต้านหรือเชิญชวนให้เพื่อผลทางธุรกิจนะคะ ในอันดับแรกในวันนี้นะคะ ก็คือให้นักเรียนนะคะ ออกแบบโปสเตอร์รูปภาพนะคะ เฉพาะรูปภาพอย่างเดียวนะคะ เรื่องคือรณรงค์สวมแมสนะคะ ก่อนออกจากบ้านนะคะ ก็อย่าลืมสวมแมสทุกคนนะคะ วันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ